เอาไม่เยอะแล้วนะ เยอะแล้วนะจาน
นี่กี่คนแล้ววะเนี่ย
16มั้ง
2 4 6
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่โดนยิงเพิ่มเนี่ย 1 2 1 2 3 9 6 7 8 9 10 11 12 13 13 คน เทโคตร
จักยิงได้
ไปเลย แล้วไอ้หมู ไม่แก้เลยเจม เฮ้ยออกมา3 คน
ทีนี้เอาเหลือ5 คน
เอามาเหลือ5 คนพอบอกไหม
เป้
เป้
เอามาเหลือ
5 คนพอเหลือ5 คน
เอาไม้หมดเอาไม้หมด เอาไม้หมด
แย่งกรรมการมากเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มาโน่สมมติ
การชงโคลิกจะมีฮาขนาดนี้มาก่อน
รุ่นเรารุ่นแรกเลย
อินดี้เลย ถ่ายรูปมา ถ่ายรูปกันเนี่ย
ดูนี่บันทึกเสียงไว้หรือเปล่า
เอาเติร์สับเติร์สับ ถ่ายเติร์ถ่ายเติร์ไว้ถ่ายเติร์ เขาอยากกินน้ำอ่ะ ใครลงวันทำมั้ย เข้าอ่ะ นี่รู้ใครลงใครใส่เสื้อเติร์
เชาเชา
ใช่ใจด้วย เสมว่าเสมเข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เจียวเลย เซฟ บ้าอยู่ ผมไปแล้วเหรอผมไปแล้วเหรอ ไอ้ใบเตะดิ
เฮ้ย
เฮ้ยลงไปเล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 ย ลงไปเลยลงไปเลย เฮ้ยออกออกออกเฮ้ยออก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 มาออกมาออกมาเร็วออกมาเร็ว ออกมาเร็วออกมาเร็ว
ไปลงไปได้แล้ว
เอาเฮ้ย
เอาปล่อยเข้า
กี่คนเนี่ย
ภูมิใจกับคู่นี้มาก
มันที่สุดอยากถ่ายอ่ะ มันที่สุดถ่ายตั้งแต่
ดูมานัดนี้มันที่สุด
นี่มันมั่วเหี้ยๆ
บังหน่อยบังหน่อย
นัดนี้แม่งมันที่สุดไอ้เหี้ย มันสุดในประวัติศาสตร์ชงโคลีก
ไปก็ถ่ายแคมป์อ่ะแคมป์
ต่อไปเครียดแล้วนะ
เร็ว
เครียดอะไรอ่ะ
คู่ต่อไปแม่งจะฆ่ากันแล้วไอ้เหี้ย
คู่ต่อไปนี่เหมือนฆ่า
แม่ง มึงเข้ารอบนะ ชนะเข้ารอบ
นี้อิ่มแล้วเอาหายได้วิ่งโอ้เวลาสนุกแล้ว
ลอนโด สวัสดีลอนโด
เยียดจ้างห้องนี้
โคตรเครียดเลย
ดูแบบเทียบใกล้ๆ
เดี๋ยวเข้าไปเลย
Pitoon
เฮ้ยถ่ายรูปทีมเราเร็วเนี่ยมาถ่ายรูปกัน รูปโอ้ เร็วถ่ายรูปเร็ว
อะไรจะสำรองอะไรเนี่ย
เสื้อใครวะ
ไอ้เหี้ยเล่นไปนี่แล้ว
<laughs>